เช้านี้ถึงแม้ว่าจะอยู่บ้านนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองให้ดูสดชื่น แล้วก็สดใสตลอดเวลาค่ะ แน่นอนแต่งตัวสดใสแล้วนะคะ <laughs> หน้าตาก็ต้องสดใสด้วย ขั้นตอนแรกของแพนนะคะ คือการบำรุงค่ะ อันนี้คือแบบ it's a must จริงๆค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากนี่ ALESE ค่ะ ครีมน้ำมันม้านะคะ ผสมกับเมือกหอยทากค่ะ แล้วก็มีสารสกัดจากธรรมชาติกว่า 22 ชนิดเลย เยอะมาก นี่ เมือกหอยทากเป็นยังไงอย่างนี้ค่ะหนึบหนับหนึบหนับหนึบหนับ แล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วค่ะ นี่ ชีวิตเร่งรีบของเรานะคะ กระปุกเดียวเอาอยู่ เพราะว่าเป็น day cream เป็น night cream เป็น eye cream แล้วก็ถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าต้องการการฟื้นฟูมากๆเนี่ย เราก็โปะไปเลยค่ะ เป็น sleeping mask ไปเลยนะคะ เช้าก็จะรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นมากขึ้น คือผิวเราสำคัญมาก และก่อนที่ step ต่อไปก็คือการแต่งหน้า จะแต่งมากแต่งน้อยนะคะ แต่ว่าสำคัญคือพื้นผิวของเราเนี่ยต้องดีก่อนค่ะ อันนี้คือแบบ <gasps> สุดๆจริงๆ แต่ถ้าจะให้เพิ่มดีขึ้นไปนะคะ ก็ต้องเป็นอันนี้ มีเซรั่มนะคะ ตบๆๆไปก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะ ALESE ครีมน้ำมันม้าค่ะ รับรองว่า แล้วจะ love ค่ะ สำคัญคือต้องสม่ำเสมอนะคะ เราใช้เราก็จะรู้แหละว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ เช้ามาแล้วก็ก่อนนอน พื้นผิวของเราสำคัญที่สุด บำรุงกันทุกๆวันนะคะ อยู่บ้านก็ต้องเป๊ะนะคะ